น้ำหอมที่ดีที่สุดของแต่ละแบรนด์หรูครับ เหมาะควรค่าแต่การไปตำมากที่สุดของแบรนด์ Prada นะครับ Chanel ครับ Yves Saint Laurent ครับ มันคือ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะ กลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับแหมคลิปนี้ครับ ผมเนี่ยมีน้ำหอมทั้งหมด สิบ ขวดอยู่ข้างหน้าผมครับ มาจาก สิบ แฟชั่น Designer แบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ครับธีมของมันก็คือน้ำหอมที่ดีที่สุดของแต่ละแบรนด์หรูครับ เช่น Chanel Dior Yves Saint Laurent Louis Vuitton Armani ครับ Hermes ครับ Tom Ford ครับ มาหมดครับ นอกจากนั้นครับ ผมจะเรียนนะครับว่า สิบ แบรนด์นี้เริ่มตั้งแต่อันดับที่สิบครับ คือแบรนด์ที่ทำน้ำหอมได้ดีนะ แต่ดีน้อยที่สุดครับ ไปจนกระทั่งแบรนด์ที่ทำน้ำหอมได้ดีที่สุดครับ จะเป็นอันดับที่หนึ่งใน list ครับ โอเค ไปเริ่มกันดีกว่าครับ กับอันดับที่สิบครับ ไปเลย อันดับที่สิบครับ เป็นแฟชั่นแบรนด์ที่เป็นของอิตาลีนะครับ ดังมากๆนะครับ คอนเซปต์ของแบรนด์นี้คือเสื้อผ้าที่เรียบหรู elegant นะครับ แบรนด์นั้นคือ Prada ครับ เสื้อผ้าเขาจะแนวขาวๆเทาๆเรียบๆสบายๆนะครับ แต่ดูหรูออกมาดูโก้นะ น้ำหอมเขาก็เฉกเช่นเดียวกันครับ จะเรียบจะหรูกลิ่นออกแป้งๆนะส่วนมากแต่คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ การที่น้ำหอมเขาทุกกลิ่นเนี่ยแนวเดียวกันเรียบหรูนะครับ ข้อเสียก็มีครับมันทำให้น้ำหอมเขาค่อนข้างไม่หลากหลายนะ ถ้าเกิดคุณอยากไปผับโดยน้ำหอม Prada ก็จะไม่มีให้คุณเลือกสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนน้ำหอมที่ผมคิดว่าเหมาะควรค่าแต่การไปตำมากที่สุดของแบรนด์ Prada นะครับ มันคือ Prada Infusion de Iris ครับอ่าตัวนี้ตรงคอนเซปต์ของ Prada เลยครับ สะอาดสะอาดครับ เหมือนแบบคุณเพิ่งออกจากห้องน้ำและใช้สบู่หรูๆจากอิตาลีอะไรงั้น ติดแป้งๆนิดๆนะครับ เหมือน makeup คุณภาพดี luxury อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้ครับ ถ้าเกิดใครนะเรียบหรูสะอาดนะครับ Prada ครับงานดีครับ อันดับที่ เก้า ครับ เป็นแบรนด์ที่ผมว่าทำกลิ่นได้ sophisticate ดูเป็นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็กลิ่นค่อนข้างหรูกว่าราคาที่เขาจำหน่ายครับ ยี่ห้อนั้นคือ Giorgio Armani ครับ
Down we go.
น้ำหอม Armani ครับ มันจะมีอยู่ สองลายหลักๆครับของผู้ชายก็คือจะมี Armani Code นะครับ เป็นด้านแบบกลางคืน dark noir นะครับ ส่วนอีกลายนึงครับ เป็นลายที่ original คลาสสิกมากๆครับ ก็คือ Acqua di Gio ครับ ตัวที่ผมชอบครับ เป็นตัวที่ปรับปรุงจนกระทั่งดีที่สุดนะครับของแบรนด์ครับ ตัวนั้นคือ Acqua di Gio Profumo ครับ ใช้ ดี เอ็น เอ ที่ proven แล้วว่าดีนะครับ คือ ดี เอ็น เอ ของ Acqua di Gio นะ ที่เป็นกลิ่นน้ำทะเลสะอาดสดชื่นนะครับ กลิ่นกำยานและกลิ่นไม้ที่หนักแน่นขึ้นนะครับทำให้ผู้ชายที่ฉีดกลิ่นนี้ครับ ดูเป็นผู้ใหญ่ลึกลับ แต่ก็มีความน่าค้นหาครับ ใครชอบน้ำหอมสไตล์ masculine มากๆ ตัวนี้เลยครับ Acqua di Gio Profumo ครับ ดีสุดใน Armani ต่อไปครับเป็นแบรนด์ที่ prestige มากๆครับ ถ้าคุณพูดถึงกระเป๋าใบละล้านเนี่ย ต้องแบรนด์นี้ครับ แต่น้ำหอมครับอยู่ได้แค่อันดับ แปด ครับ แบรนด์นั้นคือ Hermes ครับ โอ้โห เป็นแบรนด์ที่พูดทีไรก็เจ็บคอทุกทีนะครับแหมกระเป๋าของเขาเนี่ยทำมาจากหนังจระเข้ราคาแตะหลักล้านก็มีครับ ชื่อรุ่นเลยนะ รุ่นบิลกินไม่ใช่เบลกินนะฮะแหมมีมุกด้วยนะไอ้เบิร์ดเดี๋ยวนี้นะครับ โดยน้ำหอมที่ผมชอบที่สุดเนี่ยมันจะต้องเป็นน้ำหอมที่ฉีดไปนะครับ ถ้าเกิดเมียคุณใช้กระเป๋าเบลกินนะ คุณต้องคู่ควรกับเมียของคุณนะครับ กลิ่นนั้นก็คือ Hermes เอช ยี่สิบสี่ ฮะน้ำหอม Hermes เอกลักษณ์อย่างหนึ่งครับ จะมีความธรรมชาติที่ชัดมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Hermes ตัวนี้เนี่ยจะมีติดความเขียวความใบไม้รากไม้เข้าไปนะครับ นี่คือเป็น signature ของ Hermes เลยตัวนี้ครับก็มี signature Hermes อยู่ครบและให้ความเรียบหรูที่ดีมากๆหรูหราไม่แก่ครับ เอช ยี่สิบสี่ ครับฉีดทำงานฉีดไปได้ทุกที่เลยครับ พูดถึงแบบแบรนด์ Designer แรกๆที่ลุกขึ้นมาทำน้ำหอมและเขย่าวงการนะครับ ต้องยี่ห้อนี้เลยครับ มันคือยี่ห้อ Chanel ครับ ถ้าเกิดเมียของคุณเนี่ยสะพายกระเป๋าแบบ Chanel Classic Jumbo แล้วเนี่ย น้ำหอมที่คุณฉีดและคู่ควรกับเมียของคุณครับ Chanel Platinum Egoiste ครับทำไมผมถึงไม่เอาอารมณ์สปอร์ตครับ ส่วนตัวผมว่าตัวนี้น่าตำที่สุดในแบรนด์ Chanel เพราะว่ากลิ่นเนี่ยหรูหรามากๆ ฉีดไปปั๊บเนี่ยจะเหมือนกับคุณเป็นนักธุรกิจอยู่ย่านสาทรเลย จะให้อารมณ์แบบฉีดแรกๆสะอาดเหมือนครีมโกนหนวดก่อน แล้วสักพักเนี่ยจะมีกลิ่น metallic metallic เหมือนเวลาคุณดมแบงค์ดอลลาร์เหมือนฉีดแบงค์อ่ะคุณฉีดความรวยอะไรอย่างเงี้ยหนุ่มๆคนไหนต้องการหาน้ำหอมนะครับเข้าไปในร้าน Chanel กับเมียแล้วอย่าลืมไปดูครับ Platinum Egoiste ครับงานดีที่สุดครับ อันดับที่ หก ครับ เป็นแบรนด์ไม่กี่แบรนด์ที่ทุกวันนี้เนี่ย ซี อี โอ ของแบรนด์ยังเป็นครอบครัวเดิมที่สร้างมาครับ แบรนด์นั้นก็คือ Zegna ครับ ที่มีชื่อเสียงของเขาจริงๆ คือการตัดสูทนะครับกลิ่นที่ดีที่สุดของน้ำหอม Zegna ครับที่ผมชอบที่สุดครับ Sicilian Mandarin ครับแพงกว่า Chanel บางตัวอีกนะครับน้ำหอมตัวนี้เนี่ยแต่ฉีดออกมาแล้วแบบรู้สึกนึกถึงส้มจริงๆส้มที่มีความเขียวด้วยนะ ไม่ได้เป็นส้มที่มีความเป็นสีส้มนะครับแต่จะติดเขียวๆติดแบบรากไม้อะไรนิดนึงนะครับฉีดไปประชุมฉีดไปทำงานนะครับดูเรียบหรูดูแพงครับเป็นกลิ่นที่หาไม่ได้แล้วเอางี้ดีกว่า แนะนำเลยครับสำหรับใครต้องการน้ำหอมวัตถุดิบดีมากๆครับต้องแบรนด์นี้ครับ Zegna มาถึงอันดับที่ ห้า ครับ คราวนี้เป็นแบรนด์ที่ดังเรื่องการสานหนังนะ หนังก็จะเป็นรูปตะข่ายตะข่ายอ่ะ มันคือแบรนด์ Bottega Veneta นะครับ ส่วนเรื่องน้ำหอมก็ไม่แพ้กันครับ คือลายที่มีชื่อว่า Paco Palladino ของเขาเนี่ย ตัวที่ผมชอบที่สุดตอนนี้นะ ตอนนี้นะ มันคือครับ หมายเลข สิบสี่ ครับ Melagrana ครับ แนะนำที่สุดตัวนี้ควรต้องตำควรต้องมีครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ใช้ได้ ตัวนี้เป็น totally unisex นะครับ และที่สำคัญครับ ลายนี้ของ Bottega ทุกขวดครับทำมือนะคุณที่คุณเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำตามขวดมันเนี่ย ใช้มือต่อ ฉีดมาคุณจะได้กลิ่นแบบเหมือนเป็นพวกเบอร์รี่สักอย่างบวกกับกลิ่นเหมือนก้านของดอกไม้อะกลิ่นมันธรรมชาติและ real มากๆ คุณภาพดีมากๆครับ ถ้าเกิดคุณชอบ Bottega ครับ หมายเลข สิบสี่ ครับ Melagrana ครับ งานดี อันดับที่ สี่ ครับ เริ่มเข้มข้นแล้วครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อมากๆสำหรับการทำน้ำหอมที่ค่อนข้างเซ็กซี่นะครับ แบรนด์นั้นครับมันคือ Yves Saint Laurent ครับ ส่วนกลิ่นที่ผมชอบที่สุดครับ เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่ วาย อี ดี พี ครับ มันคือ La Nuit de l'Homme ครับ โอ้โห ถ้าต้องเลือกขวดเดียวต้องเป็นขวดนี้จริงๆครับ เพราะว่าเป็นตัวแรกๆที่ผมซื้อนะครับ ฉีดไปคนทักคนชมมันสู้ วาย อี ดี พี ไม่ได้ครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องกลิ่น เรื่องความซับซ้อนมีมิติ กลิ่นแรกๆที่ทำสไตล์แป้ง powdery ให้ผู้ชายใช้อะยังไงก็ไม่มีตัวไหนสู้ La Nuit de l'Homme ได้ครับ เหมาะมากๆครับสำหรับใครที่ต้องการน้ำหอมสำหรับไปเดทน้ำหอมสำหรับไปเที่ยวกลางคืนที่ให้ความลึกลับใส่ชุดดำอะไรอย่างนี้ ไม่มีตัวไหนดีเท่า La Nuit de l'Homme ครับ อันดับที่สามครับ เป็นแบรนด์ที่กระเป๋าเขาก็ดังเสื้อผ้าเขาก็ดังนะครับ แบรนด์นั้นก็คือ Christian Dior ครับ
I'm your man.
ถ้าพูดถึงเรื่องแฟชั่นแล้วเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่กล้าคิดแตกต่างนะครับ เช่นเดียวกับน้ำหอมเขาครับ เขาจะกล้าทำน้ำหอมสไตล์แหวกแนวอ่ะ ส่วนตัวที่ผมชอบมากๆครับ เป็นน้ำหอมผู้ชายที่เอากลิ่นลิปสติกมาอยู่ใส่ในน้ำหอมผู้ชายครับให้ผู้ชายฉีดครับ มันคือลูกรักตลอดกาลของผมครับ Dior Homme Intense ครับกลิ่นคล้ายๆกับโกโก้บวกลิปสติกบวกกลิ่นไม้ครับน่าหลงไหลมากๆ คือถ้าเกิดคุณเข้าในช็อป Dior และไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับ ให้คุณลองดูตัว Christian Dior Dior Homme Intense ครับ อยากหรูอยากโดดเด่นมีเสน่ห์นะครับ แนวหวานนัวช็อกโกแลตนะ Christian Dior ครับ Dior Homme Intense อันดับที่สองครับ เป็นแบรนด์ที่คิวยาวที่สุดในพารากอนเลยก็ว่าได้นะคน crazy กันมากนะครับ มันคือแบรนด์ Louis Vuitton ครับอ่า เป็นแบรนด์ที่น้องใหม่มากๆ ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหอมนะครับ แต่ครับน้ำหอมเขาครับโดยเฉพาะรุ่นแรก ๆ ที่ออกมาครับ โดย Jacques Cavallier เนี่ย โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ มันจะมี ดี เอ็น เอ ครับอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่ทุกตัวของน้ำหอมหลุยมีครับกลิ่นช็อปของ Louis Vuitton ครับ feel เหมือนกลิ่นหนังๆหรูๆกลิ่นดอกไม้นะครับ ส่วนตัวที่ให้ feel นั้นมากที่สุดนะครับ และเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดในแบรนด์ครับ มันคือตัวนี้ครับ Dans La Peau ตัวแทนของช็อปเลยซึ่งเป็นน้ำหอมไม่กี่กลิ่นที่ทำกลิ่นหรูได้แบบหรูจริงๆอ่ะคือฉีดแล้วแบบเสริม look ทำให้เรารู้สึกเป็นคนที่มีฐานะขึ้นนะครับ อาจจะไม่รู้ว่ามีฐานะจริงไหมแต่ให้มันให้ feel นั้นตัวนี้เลยครับ Dans La Peau ครับ The Best of Louis Vuitton ครับ มาถึงแบรนด์อันดับที่หนึ่งครับ ที่ผมว่าทำน้ำหอมได้แบบตาร์ทที่สุดงานดีที่สุดจริง ๆ นะครับ มันคือยี่ห้อ พักสักครู่ครับ What What the fuck ไม่ใช่ มันคือยี่ห้อ Tom Ford ครับ
It leaves a powerful impression.
มาอันดับที่หนึ่งครับ เป็นแบรนด์ที่กล้าทำน้ำหอมที่ไม่เหมือนชาวบ้านที่สุดนะครับ Tom Ford ยุคแรกที่ออกมาเนี่ย คือมันจะเป็นแนวแบบ Oriental Spicy เลยคุณเครื่องเทศหนักๆกลิ่นกฤษณากลิ่นแบบแขกๆนิดนึงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าซีรีส์นั้นเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดของ Tom Ford ครับ และตัวที่ผมชอบที่สุดครับ ตอนที่ออกมาเป็น original ครับ คือตัวนี้ครับ Noir de Noir ครับจาก Tom Ford ครับฉีดแล้วคนได้กลิ่นจะรู้สึกว่าเราลึกลับแต่เรามีความโรแมนติกและเซ็กซี่ครับเพราะว่ากลิ่น Noir de Noir เนี่ยอธิบายง่ายมากๆครับมันคือกลิ่นกุหลาบและช็อกโกแลตอยู่ในขวดนี้ครับซึ่งมันเป็นน้ำหอมที่เหมาะมากๆสำหรับช่วงวาเลนไทน์ตัวนี้เลยครับอันดับที่หนึ่งจากแบรนด์ที่ผมชอบที่สุดนะครับ Noir de Noir ครับตัวที่ผมแนะนำที่สุดของ Tom Ford ครับโอเคครับก็จบไปแล้วครับกับการแชร์นะครับน้ำหอมที่ดีที่สุดของแต่ละแบรนด์แฟชั่นระดับโลกนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ครับมาแชร์กันครับว่าแบรนด์ไหนที่คุณชอบที่สุดสามอันดับในชีวิตของคุณนะแล้วแต่ละแบรนด์ครับคุณชอบกลิ่นไหนมากที่สุดครับแชร์ลงมาข้างล่างนะครับใต้คอมเมนต์นะแล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ครับช่อง Scent of Byrd ครับเป็นช่องที่รีวิวน้ำหอมนะครับแบบสนุกสนานนะครับเอามาเล่ากันแบบสบายๆนะครับมีตั้งแต่น้ำหอมถูกมากๆยันแพงมากๆเลยนะครับฝากกด subscribe ครับเลยอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่เวลาผมจะออกคลิปใหม่มาปั๊บเนี่ยคุณไม่ต้องมาดูเลยมันจะมีแจ้งเตือนไปบอกคุณเลยครับถ้าเกิดคุณกดกระดิ่งครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากติดตามชีวิตส่วนตัวของผมได้นะครับผมไปทำอะไรที่ไหนกินอะไรได้น้ำหอมอะไรมาใหม่ครับไปดูได้ที่ ไอ จี นะครับ Instagram Scent of Byrd นะครับและสุดท้ายครับฝากแฟนเพจ Facebook Scent of Byrd ครับในนั้นผมก็จะลงน้ำหอมนะครับว่าตัวไหนเนี่ยได้มาใหม่มีรีวิวงานเขียนสั้นๆอยู่ใน Facebook นะครับแล้วก็ข่าวสารน้ำหอมอัปเดตนะครับไปดูได้ที่ Facebook Scent of Byrd ครับวันนี้ Scent of Byrd ต้องไปแล้วครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับน้ำหอมของคุณนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดครับมีความสุขมากๆในชีวิตครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบาย